ตาเลยมีดีน้ำน้ำับเลยกินอิ่มลยังกมใหถ้ายังมัดก็นนาตั้ง้มาเน้อจะกั้นก็จะซื้อเาเนยไต้นนย่นี่นั่ออมออมะยมย

มันนี่ฮะจังน้เะนึกว่าอาจารย์ทำตอนยุ่งเฮียนไว้เนาะนข้าวยัง,งยเดียวนีิทามันิมกากับยเียนกินกกแกงไว้ไหนกินเ่าเรยนกแกงไวนเอามัยังะโอะออมฟิูได้นเหันม้อก็กระดูกม้อผัดอันนี้มันอ,ออฟฟิสมันมีมันมีตอนไหวเด็ดอ่ะ ้าเลือกเต็นท์ัน่ะ